นี่หล่อนลืมเรื่องของเราไปแล้ว หรือแสร้งเป็นจำไม่ได้ เพียงเพื่ออยากให้ฉันเสียใจกันแน่
ทำไมต้องแปรงสีฟันซิสเทม a เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของผู้เชี่ยวชาญเลือกซิสเทม a นวัตกรรมดูแลช่องปากจากญี่ปุ่น
ขนนุ่มดีค่ะ ซอกซอนเก่งดีนะคะ
เข้าไปซี่ในลึกๆได้เลยครับ แรงเดียวที่ใช่
ที่ผู้เชี่ยวชาญพึงพอใจและใช้จริง
เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรู อร่อยทำถึง
ใส่ใจเหรอ
ใส่มากกว่าใจ เพราะซองนี้ต้องมีอาราบิก้าที่หอม และโรบัสต้าที่เข้มจนกลมกล่อม อร่อยทำถึงคนดื่ม Blend and Brew เขารู้กัน นี่คือโฆษณาแอร์ที่สบายที่สุดจากไดกินใหม่สบายซีรีส์เงียบสบาย ประหยัดไฟสบาย ราคาก็สบาย สบายงบสบายใจไดกินการันตีแอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัว ช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะ ชุ่มคอ
อยากออกไปใช้ชีวิต แต่ติดที่ผิวหมองคล้ำแห้งกร้าน ไม่ต้องกังวลแล้ว ใหม่เวสลีผสานพลังกลูตาโกพร้อม เจ็ดสิบ เท่าโปรเซรามายเสริมประกันผิวดูแข็งแรง ผิวดู glow ใสกระจายแสงใน เจ็ด วัน พร้อมไปต่อ ใหม่เวสลีน
อีกกว่าพันล้าน playlist ที่เข้าใจคุณ Spotify
ไมโอครีมบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย มีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตจากฝรั่งเศส พร้อมเพื่อเลือกทางที่ใช่ เพื่อก้าวไปให้สุด เพื่อทุกจังหวะของชีวิต ปวดเมื่อยเมื่อไหร่ใช้ไมโอครีม เพื่อนที่พร้อมคู่ทางที่ใช่
กล้วยค่ะ โอริโอ ใครอดใจไม่ไหว แอบกินโอริโอไปเนี่ย หืมพลาดส่วนที่ฟินที่สุดไปแล้วล่ะ ต้องกินแบบนี้สิถึงจะถูก
บิดชิมครีม จุ่มนม
ถ้าใจอยากจะต้านยังไงไหว
ทำไมผมในโฆษณาถึงเงาสวย ผมด้านก็เพิ่มแสง ให้ผมเงาสวยไม่ต้อง retouch ใหม่ Dove ไฮยาลูรอนและเคราติน ผสานส่วนผสมที่ดีที่สุดจาก Dove boost ความชุ่มชื้นล้ำลึกถึงภายในนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ให้ผมเงาฉ่ำจรดปลาย ใหม่ Dove Hya Keratin Shine
เป๊ปซี่ Electric Zero Sugar กลิ่น citrus